โยกาสวัสดีครับก็ทุกท่านเกมไปเด็กเกมเกมซีรีส์ไทยนะครับผมอยากเล่นแทนนะครับผมจะมาให้วัดสอบดูว่าคลิปนี้มันสนุกหรือไม่ถ้าก็สนุกก็ ขอเป็นว่าสนุกไหมนะครับด้วยเกม Battle Spirit
คุณ
Digital Starter JP ครับผมนี่คือเกมของชื่อ JP ครับผม
พ่อ ชอบขนมปัง มันไม่ได้เจอกันหลายวันค่ะ
ผมไม่ทราบภาษาอังกฤษได้นะครับว่า คือต้องใช้ในเรื่องโค้ดไปด้วยไง เขาจะก็ซีดีทำการเล่นนะครับผมบอก ไปเลยครับผม นะครับแป๊บนึงนะครับ โอเคครับผมขออนุญาตเปิดชื่อด้วยว่า คือซีนี้มันเยอะนะครับ แล้วก็เปิดคอยโค้ดที่นี่แล้วก็เปิดนี่ครับที่นี่พอ หลายคนอาจจะงงว่าที่เกมอะไรไม่ใช่เกม Battle Spirit คือเกมที่ดีที่สุดครับผมมากกว่าโปเกมอนเนาะ มันจะอยู่เรื่องโปเกมอนยังไงแต่ว่ามีปัญหาเรื่องของการเป็นเครื่องครับ มันการเล่นไม่ได้ แล้วดูภาพตัวอย่างเป็นยังไงไหมครับผม อันแรกคือได้เลยก็คือโคตรน่าเล่นมากโคตรจะน่าเล่นเลย มันจะแบบสนุกมากครับ Battle Spirit DS Start ไปเถอะแต่ว่า ทำการนี้ได้เหรอ ก็นะครับ ไอ้คือหน้าต่างครับคือเริ่มต้นนะครับผมเริ่มตอนอะไรก็ได้นะครับนี่คือหน้าต่างของเรา เริ่มต้นนะครับผม หน้าตาเป็นแบบเข้มหน่อยเสื้อเราจะเป็นเสื้อแบบ นี้ดีกว่าเนาะ ส่วนสีก็ ไปได้ครับผมเป็นสีนี้ดีกว่าเลช ชื่อนะครับผมเข้าทำการกดนี่ไปเลย เป็นตัวนี้ครับเป็นชื่อว่า Overboost ครับผม Over
ดิฉันนำของปีมามอบคืนให้ค่ะ ปี หรือว่าปีล่ะคะ
Boost ครับ กดไปเลยอันแรก นี่คือสีแรกนะครับ การแป๊บนึงมันยาก เพราะผมที่ใส่เป็นกันไง เด็กนะครับ เด็ก ขาว โอ้ไม่ได้ทำไมวะ ก็นี่ครับสีฟ้า เพื่ออันก็ใส่เลย นี่คือครับมีแดงเขียวครับ ม่วง ขาวเหลืองน้ำเงินเอาเป็นแดงเขียวนะครับ เด็กเราครับผม ถูกมากครับซีรีส์สนุกมาก เด็กครับ เราจะเป็น นี่ ครับชาวครับผม การแบบ เปิดใช่ครับ เปิดเลย
ฉันจำเป็นต้องไหว้ขอ ใจคุณปีตลอดค่ะ
ไหนเขาจะไม่เห็นครับ ไป เยโด ได้ตัวเอ็มครับตัวแรครับตัวแร ดูครับนี่คือตัวแรโคตรเจ๋งครับ ฉีกสับไปเลย ครับเกลือ ก็ได้อยู่ ครับ เสิร์ฟครับ เอ้ยล่ะ
พ่อคะ ฟังจำปาก่อน
เอ้ยการทำลาย เอฟ ว้าว โอ้ nice nice ได้
คุณพ่อคะ
ให้
เขามาแจ้งข่าวว่า แม่ปีโดนศักดิ์สิทธิ์ระเบิดค่ะคุณพ่อ คุณพาแม่ปีไปส่ง
โอ้ครับเกลือครับ
แล้วแม่ปีเป็นยังไงบ้าง
โอ้ครับเกลือ โอ้โห เออ ทำไม โอ้อาแม่ย้อยอะไรวะ ซูม yes yes ได้เอกว้าว nice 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 เอฟ นกแก้วครับ What the fuck นกแก้วคืออะไรวะ
พี่เข้าใจหัวอก
โอ้โหได้เอฟครับ
ทนอะไรได้ก็ขอให้อดทนนะ
เย้ตลกชัด โอ้อา ชื่อตัวเดิมลาก่อย
แม่จำปา
ตัวเดิมครับ
ไม่อย่างที่คุณพ่อกล่าวถึง
โอ้โหความเกิดดีกว่า
นำเข็มขัดทองไปขาย
หลายคนว่าจาก
ให้พลเรือนไม่อดตายค่ะ
ตรงไหนอะไรยังไงครับผม เดี๋ยวซีเนี่ย
ว่าแบบ
แล้วก็คลิปแรกครับผมทำการ
ฉันไม่ได้แบมือขอทานให้ใครค่ะ
ทิ้งให้ใต้ ล่าง description นะครับ
แค่เวทนา
ครับ
ดิฉันเพียงแต่เอาเข็มขัดทองคนทองไปขาย
อัพซัน เล่นได้เอ้ยโทษนะอัพซัน
ให้พลเรือนไม่มีกิน
เล่นได้เลยครับผมชีวิตสนุกมากครับผมใครอยากสนุกก็เล่นได้นะครับผมสนุกมากครับ แล้วว่าแล้วจะเรียนอื่นยังไงอะไรยังไงผมสามารถที่ไหนนะครับ โอ้โห
ฉันไม่ได้ตัดสินคุณพ่อหรือคิดถูก
โอ้โหความเกลือ นี่คือเด็กคร่าวๆแล้วก็ใช้เพิ่มอีกนะครับผมกดนี่ครับ
เพียงแต่ต้องการแจ้ง
นี่คือดัดเลยครับ กดนี้กดตรงนี้ครับกดแรกครับ เด็กที่อยากใส่นะครับผม ก็ติดตามได้เลย ดูได้ว่าคุณชอบเด็กไหน ถ้าเกิดคุณชอบก็กดคำว่าตรงนี้ครับกดว่า นี่ เอา เอ้ยโทษที นี่มัน จะ
เจ้านาย ไม่ใกล้ให้บอกเป็นเช่นนี้
นี่เด็กเอาครับ ถ้าเกิดคุณอยากจะติ๊กไปก็กดนี่ครับเปลี่ยนชื่อครับผมเป็นชื่ออะไรก็ได้เปลี่ยนชื่อ แต่ไปเล่นของจริงดีกว่า ซับแปดเลยครับ ไป ในเรื่อง ไม่เกี่ยว นี่ดีกว่า เอามา กราฟผมไปครับ
ใจดีค่ะ
เอ้ย มาสิไปอ๋อโทษทีผมแปลว่าต้นเกมอ่ะมาสิไปให้เปิดเข้าไปเรื่อยมาโอเค5
จะให้ไปค้าขาย
6 8นะครับก็เกิดขึ้นละ
เราก็ทำไม่ได้
โอเค
หรือจะให้เรา
สู้ครับ
ทุจริตคดโกง
เราเริ่มก่อน
หากินกับศัตรูของชาติ เราก็ทำไม่ได้อีก
ต่อ
คุณพ่อไม่ต้องวิตกหรอกนะคะ
เกิดนะ
พวกเรา
เอาดิไป
จะดิ้นรนกันเองค่ะ
ไป รีบไปรีบไป มาครับ จบเทิร์น ตัดละ
ทำไมคนไทยติดใจซีวิตเติมรสชาติแห่งความสุขเติมวิตามินซี 5กันแบ่งปันกันได้ที่ต่อสิ่งดีๆที่มีต่อไปซีวิตมูลค่ายอดขายอันดับหนึ่ง
ability ครับ ใส่
ใส่ใจทั่วไทยห่วงใยทุกคน ทุกวัน
ไป
ทุกการชกทุกการเตะพ่อแม่คอยปกป้องนิด
ปกป้องมั่นใจไม่เป็นละอองที่ช่วยฆ่าเชื้อไวรัสแบคทีเรียเชื้อรา 9% ช่วยปกป้องได้
โจมตีครับ
เราฮัลโหล MG
ลง
สวย
เอาการตัวเตียครับนี่คือเสียเหรอ
แอร์หลังก็มี
เรียบร้อย
ชาร์จก็มา
โอเคเดี๋ยวภาพก็ช่วยให้ก็ได้
ตัวตนขั้นสูงจาก
พีเพิ่มสัมพันธ์
เก็บ moment พิเศษด้วยภาพ portrait ที่ดีที่สุดจาก Oppo Reno 8 Z 5G ใหม่
นี่คือแทนด้วยนะก็ไปเลย
ให้คุณสวยเด่นทั้งกลางวันและ
ด้วยการดูครับไม่การอะไรก็เสร็จแล้วครับ
Oppo Reno 8 Z 5G
ขอขอบคุณช่อง 7 HD
ที่ทำให้พวกเรา
โจมตี
ได้มีโอกาสทำตามความฝัน โอกาสที่ได้รับคือจุดเริ่มต้นของชีวิตที่เปลี่ยนไป
ช่อง 7 HD ขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งใน
โจมตีมาซะ
ศูนย์เยาวชนเรียนดีมีจิตอาสาและขาดแคลนทุนทรัพย์ทุนการศึกษาในโครงการเจ็ดสีช่วยชาวบ้านสานฝันการศึกษา
จบเถอะครับ ใช้ไอ้เดอะ
การศึกษาอย่างต่อ
เออครับ
เรารู้ว่าการให้โอกาสทางการศึกษา คือการมอบโอกาสให้ทั้งชีวิต
เพิ่มละ ดอ มาแล้ว ได้คอย1 เม็ด ไม่จ่ายคอร์สเหรอ ลงไม่ใช่คอร์สดีกว่า จ่ายครับจ่าย1 เม็ด เพิ่มพลังป่ะ2 เม็ด
ลูกแฝดของชมชอบต่างกัน
ชั้น
ต้องการโภชนาการที่ดีเหมือนกันชมเลือกเอนฟาโกรเจน
เพิ่มเป็นตะไฟ
มีโปรตีนนมให้ผ่านการย่อยบาง
ดอ
และเอนฟาโกร A+ ให้ใสชมเลือกสิ่งที่ชมว่าใช่ใหม่เอนฟาโกร A+ Gentle Care วันนี้เรามาทำอะไรกันครับ แม็กกี้สูตรเข้มเข้าเนื้อ จะหมักอะไรก็เข้มข้นเข้าเนื้อ อร่อยไหมครับ อร่อยเข้มข้น แม็กกี้จานให้กลมกล่อม ปัญหาผิว ปลิวเลยค่ะฝ้าแดด
จะมา
ทาลำไยดูนิสัยทาแตงโมมีริ้วรอยทาแครอทฟังทันไหม ฝ้าแดดทาลำไยดูนิสัยทาแตงโมมีริ้วรอยทาแครอทผิวสวยพร้อมเสิร์ฟจุฬาเฮิร์บ3ซอง
ไป ใส่มา2 เม็ด
รักเรานั้นนับวันยิ่งไกลออกไป ปากที่สองเรานั้น
เอาเลยดีกว่า
ทำให้ฉันรักเธอไม่ได้ ใช่ไหม
ส่วนที่วัน
เจ้าฟ้าไม่ควรเป็นคุณพ่อเลย น้องยอมรับผิด
เอาเลย
อดกลั้นไม่พอ แต่คุณพี่จะให้น้องทำ
ป้องกันไป
แม่จีบ ลูกสาวสู้ตายไปขายของหาเงินมาจุนเจือ
จะทำไม
กลับโดนตำหนิสาปแช่ง พี่เอง ก็ต้องฝืนใจซื้อขนมขายทั้งที่รังเกียจและชอบ
จะไม่ใช้จะไม่ใช้ไม่ใช้ แตกหนึ่ง
น้องอยากให้คุณพ่อคุณพี่ปรุงได้รับรู้และยอมรับความเป็นจริง มันยาก
เอาเลย
ที่จะให้ทั้งสองสมดุล
เปิดพลัง
ผู้ชายเป็นผู้นำ เป็นช้างเท้าหน้า จะคิดเห็นหรือจะทำอะไร
จบ
ดูเสมอ
เรียบมันซะ
จะพูด
เรียบร้อย
คงต้องโยนความผิดให้ตัวเรา
ท้ายเดอะ โจมตี
ที่ดันเกิดมา เธอได้เกิดเป็นสะใภ้บ้านโน้นคงจะดี ได้แต่งตัวสวยๆเรียนหมอด้วยซ้ำไป
ชื่อ
ออกไปไหนมาไหนได้
ฐานะกูเยอะกว่า
ไหม
เจ๋าปะล่ะ
ที่ท่านผู้นำมอบให้ คือความเสมอภาค ให้สามี ยกย่องภรรยา
เอาเลย
จะมากไหมคุณท่าน
เก็บนิดเดียวเอง
สายสามคอย
คุณปู่รู้ยังเนี่ย
อย่าสิคะพี่แทน
พาร์ทต้นสายนะ
คุณแม่สั่งห้ามห้ามบอกคุณปู่เด็ดขาด
ไม่ล่ะ
เอากระทะไปล้างมาหน่อยได้เดี๋ยวผัดผักอะไร
เขาก็จะมีชาวบ้านรู้นะสิ คุณปู่
ฉันเป็นผู้คนสมัยใหม่
มาครับ
เชื่อผู้นำชาติคนไทย ฉันยกย่องแล้วก็ให้เกียรติภรรยาเสมอ หากแม้ที่คุณพ่อไม่ยินยอม
ได้ปื้มแล้ว ไทยแม่งเลย
ฉันก็ไม่ขัดใจ
ขอบคุณค่ะ
พลัง
คุณพ่อค่ะ หนูเจ็บ หนูกลัวมากเลยค่ะ
ก่อนนะ
เจ็บมากเลยพ่อ
ประจบประแจงสอนอ้อนเป็นที่หนึ่งคุณพระคอยเอาใจเนี่ยระวังจะเสียคน
จบเถิด จบเถิดตาแล้ว รอ แซนมา
นี่เองจำเอาไว้นะ ที่เองรอดตายมาได้เนี่ยเพราะบารมีของปู่ เพราะคุณงามความดีที่ปู่สร้างสมเอาไว้ มันคอยปกป้อง
เอาเลย
ลูกหลานให้อยู่รอดปลอดภัย
จากคอยวิทย์
ปานสงสารคุณอาฟิล์มค่ะ คุณ สิ ท่านเห็นฉัน ขอท่านช่วยปาน
เพิ่มพลังดีกว่า
อาแกมันดวงแข็ง รอดระเบิดมาได้ คงไม่ตายหรอก
ฟุกไปซื้อไปมาสามห่อปะ
เลิกน้ำตาสะอึกสะอื้นให้ปู่เห็นนะ ปู่จะถาม ให้เองยื่นมือมาช่วย
มาต่อครับผม ใจละ
วาจาเยี่ยมเยี่ยม คนทำความดี ควรได้รับ
ป้องกันเหรอ
เอ็งเบิกตาลูก
พลังขึ้น
หลานชายข้าได้เจ็บ เพราะ
ตัวลอกตัวลอกนี่ตัวลอก
วันที่ระเบิดลง หลานชายข้า อยู่ห่างจากหลุมหลบภัยเพียงแค่เอื้อมแต่หนีเอาตัวรอดมาได้ง่ายได้
อะไรเอาเขากันไปเลย
แต่ไม่ด้วยความรักและมีน้ำใจงาม หลานชายข้า
นี่ตัวลอกตัวลอกตัวลอก
ยอมเสี่ยงตาย แล่นเขาช่วยหลานสาวเองจนได้เจ็บ แล้วถ้าหลานข้าตาย ใครจะรับผิด
ป้องกัน
เองได้
อ้าวเสร็จกูลาก่อน
เองต้อง ขอบใจหลาน น้อยไป
แตก
น้อยมันตั้งสองชีวิต ลูก หลานเนี่ย เองต้องยกมือไหว้ ขอบใจหลานข้า
ใช้ skill เลย
ผมว่ามันเกินการธรรมดา ที่จะให้ผู้ใหญ่ยกมือไหว้เด็ก มันไม่เกินไปหรอก ลูกชายมันสมควร
เรียบร้อย GG
ท่านไม่เป็นไรแล้วครับท่านหายเจ็บแล้วครับ
ว่ายังไง ท่านผู้ยาอภิบาลบำรุงผู้สูงศักดิ์จงรักภักดีผู้ยึดแน่น ใน
โอเคครับ
คุณธรรม
นี่ก็คือค้างชายกดไลค์กดแชร์กด subscribe และเกมในเกมได้ที่สวัสดีคร
ท่านพยายามผู้ยึดหลักตามคันลอง ผู้ฝักัใฝ่ในหลักพระเดชพระคุณทั้งหลายแหละให้ความสำเนียกรู้คุณคนเนี่ย
บ แล้วบ๊ายบาย